Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
โอเคครับมาดูประเด็นของเปโดร คอสตาหน่อย เริ่มต้นได้โหดน่ากลัวแล้วก็ มันทำให้ แฟนๆนะ แฟนๆ MotoGP แฟนๆ Motorsport เนี่ยได้ หวนรำลึกถึงการก้าวขึ้นมา MotoGP ครั้งแรกของมาร์ค มาร์เกซนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเปโดร คอสตาครับเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในการแข่งขันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเปโดรเอง มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากกับ นักแข่งวัย 19 ปี เนี่ยครับ ก่อนแข่งเปโดรก็แสดงความ มั่นใจนะก็ไม่ได้มีความประหวั่นพรั่นพรึงที่จะลงไปต่อสู้กับ นักแข่งในกลุ่มหัวหัว นะครับแล้วเขาก็ขึ้นมาต่อกรแล้วก็สร้างความ ยากลำบากให้กับบรรดารุ่นพี่นะครับโดยเฉพาะนี่ครับมาร์ค มาร์เกซ จังหวะนี้เนี่ยเปโดร คอสตาบอกว่าเขาบอกว่าการไล่แซง แล้วก็การปลดล็อก skill แล้วขึ้นมาต่อสู้กับบรรดานักแข่งกลุ่มหน้าเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกเหมือน กำลังอยู่ในความฝันของตัวเองนะครับได้ไล่แซงมาร์ค มาร์เกซนะครับได้ไล่แซงอาเลส เอสปาการโร ได้ขี่ตามฮอเก้มาตินนะครับแล้วก็นักแข่งที่ เจ๋งๆหลายคนที่เคยเป็นไอดอลของเขา แล้วอีกคำพูดหนึ่งก็ค่อนข้างจะฮานะครับเปโดรบอกว่า ผมไม่ต้องรอนานๆอีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันเหมือนผมได้ แบบทำลายนะครับ ทำลายความบริสุทธิ์นะครับเหมือนว่า ได้เปิดซิงตัวเองแล้วจริงๆใน MotoGP กับการที่แซงมาร์ค มาร์เกซได้นะครับแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เพียงการแซงมาร์ค มาร์เกซคนเดียวเท่านั้นแต่เป็นการที่ได้ต่อสู้กับนักแข่งในกลุ่มหน้านะครับสิ่งสำคัญเลยคือเปโดรบอกว่า เขาเนี่ย รู้สึกว่าในสนามแรกเขาก็สามารถไล่แซงกับคู่แข่ง ได้หลายคนแล้วก็เป็นนักแข่งเจ๋งๆทั้งนั้นที่เขาชื่นชอบนะครับ มาร์ค มาร์เกซบอกว่าสิ่งที่เปโดร คอสตาแสดงให้เห็นนะครับมันแสดงให้เห็นว่า นี่แหละ จะเป็นดาวดวงใหม่ใน MotoGP นะครับไม่ช้าก็เร็วเปโดร คอสตาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก ใน MotoGP นั่นคือสิ่งที่มาร์ค มาร์เกซบอกนะครับบรรดาทีมบอสหรือแม้กระทั่งนักแข่งหลายๆคนก็พูดกันอย่างนั้น นะครับขณะเดียวกัน ตัวของอเลส เอสปาการโรเองก็บอกว่าเปโดรเนี่ยเป็นคนที่พิเศษนะครับ ทางด้านของแอลเวพองชาราวนะครับ ทีม boss แล้วก็เจ้าของทีมเทคทวานะครับก็บอกว่าเปโดรเนี่ยพิเศษมาก แล้วก็เร็วมากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหนือกว่านักแข่ง rookie คนอื่นๆ
หลังจากที่ขึ้นไปบู๊กับรุ่นพี่ได้อย่างสุดมันครับแต่ก็หายไปจาก race พอสมควรครับต้องรูดลงไปเรื่อยๆครับสุดท้ายจบการแข่งขันอันดับที่ 9 ตามหลังฟรานเชสโก บานาย่าอยู่ 11.5 วินาทีอคอสตาบอกแล้วครับว่าเขามีอาการตึงที่แขนอยู่พอสมควรแล้วครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากตำแหน่งคันโยกของอุปกรณ์ด้านหลังหรือว่า rear device ซึ่งอยู่ไกลเกินไป นะครับก็บังคับให้ตัวเขาเนี่ยต้องเคลื่อนไหวตัวแปลกๆซึ่งก็น่าจะมีส่วนทำให้มีอาการตึงหรือว่า เกือบจะเกิดตะคริวที่แขนครับทำให้ต้องผ่อนเรสลงมา ขณะที่อคอสตาครับก็บอกว่าทีมมันได้เปลี่ยนจุดต่างๆนะครับเพื่อเตรียมสำหรับการทดสอบ pre-season ที่ปอร์ติเมานะครับแล้วก็เขาก็เชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาอีก2สัปดาห์นะครับหวังว่าจะสามารถแก้ไขในเรื่องของทีมนะครับแล้วก็จุดที่ติดตั้งอุปกรณ์ตรงนี้ให้เข้ากับตัวเขามากขึ้น
แล้วเขาก็ทำให้เห็นนะครับว่าถ้าเขาขี่แบบเต็มที่นะครับใส่สุด เขาก็แซงนักแข่งที่อยู่กลุ่มหน้าได้นะครับบอกว่าฟินมากๆครับนั่นคือสิ่งที่เปโดรคอสตาบอกนะครับ ก็จริงๆไม่ได้เป็น บทสัมภาษณ์ยาวๆนักแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่า ทิศทางของเปโดรคอสตาเนี่ยการเริ่มต้นนะครับมันทำให้ย้อนกลับไปมองถึงมาร์คมาเกสที่อยู่ในยุคเริ่มต้นนะครับแต่มาร์คมาเกสขึ้นมานี่ดุดันกว่านี้นะครับแล้วก็โหดกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นเปโดรคอสตาเอง มีการขี่รอบคอบกับมาร์คมาเกสณตอนนั้นนะครับดังนั้นต้องมารอดูครับว่าทิศทางของเปโดรคอสตาจะเป็นไงแล้วสนามต่อไปเขาจะสามารถเก็บ ประสบการณ์นะครับจากกาตาร์ไปใช้ต่อที่ปอร์ติเมาได้ไหมแล้วที่ปอร์ติเมาเนี่ยเปโดรคอสตาก็ คุ้นเคยสนามเป็นอย่างดีเพราะว่าในยุคที่ขี่ Red Bull MotoGP Rookie Cup ก็ขี่ที่นี่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูผมเชื่อว่า เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นเปโดรคอสตาขึ้นไปป้วนเปี้ยน ในกลุ่มของการไล่ชิงตำแหน่งบนโพเดียมนะครับแล้วก็ เรื่องสเปครถเนี่ยไม่น่าจะต้องห่วงเพราะคิดว่าน่าจะได้ใช้สเปคเดียวกันกับทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้งแบรดวินเดอร์ นะครับ ส่วนออกุสโต เฟรนเดส หายไปจากเฟรมเลยพอเปโดร คอสตามานะครับอคอสตาเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นมาเฉิดฉายแล้วก็กลบ รัศมีของทั้งออกุสโต เฟรนเดสรวมไปถึง รัศมีของแจ็คมิลเลอร์ด้วยซ้ำมาดูครับเด็กคนนี้อนาคตไกลแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เร็วๆนี้จะขึ้นโพเดียมได้ตั้งแต่ปีนี้เลยหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับแต่ถ้าดูจากศักยภาพรถแข่งของ KTM ที่ขี่โดยแบรดบินเดอร์แล้วมันก็น่าลุ้น แล้วก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เร็วๆนี้นะครับ นั่นคือประเด็นของเปโดร คอสตาครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.